ตอนนี้น้องลีน่าเอ่อเกิดมาแล้วไม่รู้ว่าผู้เมียเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะครับ ตอนนี้กำลังล้อมาแล้ว ทุ่งน้ำพร้อมด้วยตีน นอนได้ครับนอนเปิดขยายขยายรู้ ตีนโหลมาแล้วตอนนี้ตีนโหลเลย น่ากับน้องลีน่าลูกไอ้ปู ลูกไอ้ปูกับลูกราอู แม่พันธุ์นี้เป็นลูกไอ้ปูกับแม่พันธุ์ ปูสายพันธุ์อยู่ที่บอลอ ลูราอูอยู่ที่ลันสกา อืมบินบี ได้สมาชิกเพิ่มขึ้นมาแล้วแล้วลีน่าเกิดเรียตอนนี้ อืม ไม่รู้ว่าปูเมีย เกิดเรียกับเกิดเรีย ลีน่านี่เป็นลูกไอ้ปูบอลอกับ ปูก็เอาเอามาต้มปั้นนี่รูราอูลันสกา ตอนนี้เกิดมาแล้วได้ลูกที่นี่ ตอนนี้เอามาครึ่งทอนแหละ น้องน่ารักมากเลยสมาชิก ตัวใหม่ มือตาเลยครับมือตาเลยมือตาเลย ปูปู ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาคือใต้เลือดเรา เราลัสกา อืม สมาชิกตัวไหมกับปูกับปู ลูกวัวจนร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยลาตอนนี้เวลาเบา วันนี้เปรียบเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้น้องโคกน้องโคกน้องโคกเดินได้เป็นทีเรียบร้อยแล้ว กินนมแม่แล้ว น้องโคกกินนมเป็นแล้ว อืม ซี่รังชาติ วันนี้เปรียบเลยเป็นน้องเอ้ยเลยความล่อของน้องโคก